ผมจะขึ้นไปแล้วนะพี่เวล ผมอยากขึ้น แกจะขึ้นไปทำไมฮะ แกจะขึ้นไปทำไม ผมอยากขึ้นข้างบนครับ เอ๊ะ พูดไม่รู้เรื่อง เดี๋ยว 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 ผมอยากขึ้นครับพี่ เดี๋ยวเหอะ อยากขึ้นไปทำไมเนี่ย บอกก็ไม่ฟัง เดี๋ยวเหอะ ผมอยากขึ้นน่ะ ก็บอกว่าไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น ทำไม ขึ้นเดี๋ยวป้าป๋าว่า เดี๋ยวผมอยากขึ้นนะครับพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เนี่ยไม่ต้องขึ้นไกลเนี่ย อยู่แค่เนี้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย อยู่แค่เนี้ย ไม่รู้เรื่องเลยแกเนี่ย ไหน โอ้ พี่ บอกหลายทีแล้วบอกว่าอย่าซน อย่าซน เอ๊ ไปดีกว่า นี่ผมก็ขึ้นเหมือนเดิม <laughs> ผมก็ขึ้นเหมือนเดิม บอกหลายทีแล้วบอกว่าอย่าขึ้น อย่าขึ้น มันเป็นยังไง เดี๋ยวป้าป๋าว่า ผมบอกว่าอย่า อย่า อย่า บอกหลายทีบอกว่าอย่า อย่า เนี่ย ผมสู้นะ พี่วิว ผมสู้นะครับ พี่วิวเนี่ย ผมไม่พูดกับพี่วิวแล้ว เดี๋ยว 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 เนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย บอกหลายทีบอกว่าขึ้นแบบนี้ ขึ้นแบบนี้ เข้าใจไหมเนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย เล่นอยู่ข้างล่างเนี่ย เหมือนเด็กๆ อย่างเงี้ย เนี่ย บอกไม่จำ ผมไม่อยู่กับพี่เวลแล้ว ผม